สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะนะยังคงเกาะติดตามสถานการณ์ของชุมชนนะคะช่วงนี้ก็มีการแบ่งปันกันค่อนข้างเยอะในการกล่าวนะคะการกล่าวและก็นะคะข่าวอื่นๆของชุมชนค่ะรวมถึงนะคะช่วงนี้ก็มีกระแสของโดคอนก็มานะคะรวมถึงข่าวลือต่างๆที่เกี่ยวกับ Luna Classic ว่ากำลังจะกลับตัวหรือไม่นะคะอ่าเนื่องจากมันมีคดีความนั่นเองที่เริ่มจะมีการพิจารณาคดีนะคะซึ่งล่าสุดก็มีคดีความนะคะที่มีการแบ่งปันใน Twitter นะคะอ่าเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับ Terraform Labs นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปเกาะติดตามกันค่ะนะคะอ่าส่วนชิบะอินุวันนี้ค่ะก็ยังคงนะคะติดตามข่าวสารการวิเคราะห์ราคารวมถึงชิบะเหลี่ยมนะคะก็ Baby Dog ก็ยังคงติดตามสถานการณ์ทั่วไปนะคะก่อนอื่นเลยที่เราจะไปติดตามข่าวสารนะคะดิฉันก็จะมีคำเตือนทุกคลิปนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะอย่าลืมนะคะเรื่องการบริหารเงินและความรู้ข่าวสารเสมอ เราไปดูสภาพตลาดกันสักเล็กน้อยค่ะตอนนี้ตลาดก็เริ่มที่จะแดงค่ะก็มีส่วนหนึ่งก็เขียวนะคะมีเขียวบ้างแดงบ้างปะปายก็มีเหรียญบางเหรียญค่ะพุ่งไปถึงแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะก็คงจะมีข่าวดีอะไรหรือไม่ก็เป็นการปั๊มปั่นกันเราก็ไม่รู้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาขึ้นเพราะอะไรเห็นขึ้นมาสามวันแล้วค่ะนะคะมีเหรียญน้องใหม่มานะคะประมาณนะดิฉันก็ไม่เคยเห็นเหรียญนี้มาก่อนก็ขึ้นถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของ Luna Classic กันบ้าง Luna Classic ตอนนี้ก็ดาวลงน้อยๆนะคะก็มีช่วงกลางวันของอเมริกาค่ะก็มีบวกขึ้นไปเล็กน้อยนะคะแต่ตอนนี้ก็เริ่มลบลงมาค่ะลบอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ Luna Classic นะคะราคาล่าสุดอยู่ที่สอง หกสองศูนย์นะคะวันนี้ค่ะก็มีข่าวในเรื่องของคดีความนะคะการแถลงความนะคะเรื่องคดีความนะคะแต่ข่าวเนื้อหาข่าวยังไม่ออกมาก็มีการแบ่งปันเป็นอ่าเป็นการแบ่งปันเป็นคลิปนั่นเองนะคะเกี่ยวกับคดี Terraform เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะราคาล่าสุดอยู่ที่หกสองศูนย์นะคะแรงเก้าสิบสองขึ้นมาเล็กน้อยปริมาณการเทรดอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดสี่ นะคะนี่ก็คือในส่วนของ Luna Classic มาดูในส่วนของชิบะอินุกันบ้างชิบะลบอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานลบอยู่ที่นะคะสิบเอ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์เลยตอนนี้ค่อยๆไต่ขึ้นมาเล็กน้อยค่ะแต่ก็ไม่ได้ไต่ขึ้นมาเยอะเท่าไหร่ค่ะอยู่ที่เจ็ดสามหนึ่งนะคะแรงสิบแปดค่อยๆขยับขึ้นนะจะเห็นว่าแรงขึ้นไปที่สิบแปดแล้วนะคะปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ แปดสิบหกจุดศูนย์สาม ล้านนี่ก็คือชิบะ บิตคอยน์อยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ Ethereum อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด นี่ก็คือสถานการณ์สภาพของตลาดและเหรียญค่ะ มาดูในส่วนของอารมณ์นักลงทุนกันบ้างค่ะ อารมณ์อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ นี่ก็คืออารมณ์นักลงทุนก็นะคะกลางๆอยู่นะคะมาดูในส่วนของข่าว Luna ค่ะค่ะวันนี้ก็มีการ burn การเผาค่ะ supply นะคะประมาณ สี่สิบเอ็ด ค่ะไม่ได้เยอะนะคะวันนี้มีการเผานะคะประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านค่ะ supply ก็ยังอยู่ที่ หกจุด ล้านล้านอยู่นะคะยังคงอยู่เท่าเดิมค่ะนะคะอ่ะมาดูในส่วนของข่าวนี้บ้างในการนะคะในส่วนของกระเป๋าเงิน Terra Rebel นะคะหรือ แอล สอง นะคะสำหรับการบริหารจัดการกระเป๋าเงินในคิวที่สองนะคะซึ่งข้อเสนอค่ะที่เปิดไปนะคะก็ยังไม่ผ่านนะคะอ่ะก็ต้องไปดูค่ะว่าข้อเสนอไม่ผ่านจะทำยังไงอ่ะถ้าชุมชนไม่ให้เงินและใครจะดูแลกระเป๋าก็ต้องไปรอดูต่อไปค่ะว่าเขาจะแก้ข้อเสนอใหม่หรือนะคะอ่าหรือจะแก้ยังไงนะคะข้อเสนอ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ห้า นั่นเองเมื่อวานดิฉันก็ดูนะคะทำข่าวเช่นเดียวกันข้อเสนอมันยังไม่นะคะไม่ขยับเลยนะคะแล้วมันก็เพิ่งจะหมดเวลาไปนะคะเดี๋ยวต้องรอผลสรุปออกมาเป็นยังไงนะคะในความเข้าใจของดิฉันเหมือนว่าจะไม่ผ่านท่านนี้ก็มาสรุปข้อเสนอนั่นเองท่านนี้สรุปว่ามีข้อเสนอ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ห้า กับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด ค่ะทั้งสองข้อเสนอนะคะโดยนะคะข้อนะคะทั้งสองข้อเสนอจะเกี่ยวข้องกับบล็อกเชนหมดเลยนะคะเขาบอกว่าช้าๆแต่แน่นอน Luna Company กำลังตื่นตัวและปรับแต่งลำดับความสำคัญของบล็อกเชนของเราเราต้องการพยายามสร้าง Luna บล็อกเชนที่น่าดึงดูดก่อนที่ตลาดกระทิงกำลังจะมานะคะท่านนี้ก็ก็ประมาณให้ชุมชนไปโหวตนั่นแหละครับก็ต้องรอดูนะคะเพราะข้อเสนอหนึ่งเนี่ยน่าจะนะคะน่าจะสิ้นสุดเมื่อเมื่อวานนี้หรือไม่หรือวันนี้นะคะมีสองอย่างวันนี้หรือไม่ก็เมื่อวานมาดูส่วนข่าวนี้บ้างค่ะท่านนี้ก็พูดถึงนะว่านะใช่ฉันจะต้องต่อสู้กับคนที่ยากนะคะวางมือนะคะอ่านี่เขาก็พูดถึงข่าวของ Luna Classic นั่นเองเกี่ยวกับนะคะ Luna Classic และ ยู เอส ที ซี ค่ะที่มันเบาลงมานะคะเขาก็คงมองว่าน่าจะมีการทุบลงมาค่ะเพราะมันมีการปั่นราคานะคะของ ยู เอส ที ซี ขึ้นไป Luna Classic และก็เหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะคะเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีการปั่นหรือไม่ตรงเนี้ยค่ะมันก็เป็นกลไกของตลาดนะคะธรรมชาตินะคะถ้าจะปั่นขึ้นเราไม่ไล่ราคาเราก็ไม่เจ็บว่าเราวิ่งไล่ราคาเราก็เจ็บแค่นั้นเองนะคะอ่าท่านนี้ก็สรุปในเรื่องของ staking ค่ะนะคะตอนนี้ก็มียอด staking รวมแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าห้า ก็อยู่ในฐานเดิมนะคะ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ย Luna จะอยู่ในฐานเดิมก็อยู่ประมาณนี้หนึ่งล้าน หนึ่งล้านจุดนะคะ หนึ่งล้านจุดสองสองล้านล้านเหรียญ Luna นะคะ ที่ไป staking นั่นเองนะคะ ขออภัย หนึ่ง หนึ่งพันล้าน ไม่ใช่หนึ่งล้านล้าน หนึ่ง อ่า หนึ่งล้านล้าน ประมาณหนึ่งล้านล้าน ที่มีการไป staking อ่ะมาดูในส่วนของนะคะ ดิฉันจะพาไปดูนะคะ อ่ะข่าวนี้นะคะ ก็มีข่าวของคดีความนั่นเองนะคะ แต่ก็ต้องมาดูค่ะ ก็ข่าวนี้นั่นเองนะคะ เกี่ยวกับ Terraform Labs นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีการแถลงข่าวนะคะ เมื่อช่วงกลางวันของอเมริกานั่นเองนะคะ เกี่ยวกับ Terra Classic นะคะ แต่กระแสข่าวยังไม่ได้ออกมานะคะ อ่า นะคะ ส่วนข่าวเนี้ยก็ไม่ได้ให้ยินเสียงนะคะ ก็กลัวจะเมื่อกลัวว่าจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ดิฉันคิดว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวคงจะมีคนเอามาเขียนข่าว พรุ่งนี้ดิฉันก็จะติดตามมาให้นะคะ เนื้อหาคลิปนี้ค่ะก็มาจาก อ่า เธอ อ่า He นะคะ He X on นะคะ ก็คือ Terra Rebel Station นั่นแหละ Terra นะคะ มาจากกลุ่มของ Rebel Station เดิมค่ะ เขาก็นำข่าวนี้มานะคะ เป็นการแถลงข่าวนะคะ ของ Terraform Labs น่าจะเป็นในส่วนของทีมงานทนายความหรือไม่ตรงนี้นะคะ เพราะเนื้อหาเนี่ยนะคะ มาจากสำ ขอมาจากสำนักข่าวนะคะ จะเห็นว่าสำนักข่าว C C S นะคะ S P A N ค่ะ ต้องรอข่าวในวันพรุ่งนี้ค่ะ เพราะเนื้อหาข่าวก็ส่วนหนึ่งจะปิดเสียงไว้เพื่อป้องกันลิขสิทธิ์นั่นเอง ดิฉันก็เชื่อว่าเพราะชุมชนเนี่ยก็มีการแบ่งปันกันค่อนข้างเยอะนะคะ เรื่องคดีนี้ค่ะ ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้นะคะ ข่าว ข่าวสารจะเป็นอย่างไร รอดูวันพรุ่งนี้ค่ะ น่าจะเกี่ยวกับแถลงการณ์ของ Terra Classic นะคะ เดี๋ยวดิฉันขอฟังสักเล็กน้อยนะคะ นะคะ เขาตัดมาแค่ อ่า ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ได้มีเนื้อหาเยอะนะคะ ท่อนนี้น่าจะเป็นทนายความ รายละเอียดยังไงเดี๋ยวขอติดตามอีกทีค่ะ เพราะมันไม่มีเนื้อหาอะไรมา มาพูดเลย มีแต่เสียงดนตรีเสียงเห่นะคะ เพราะมันเป็นการวิดีโอของสำนักข่าวนั่นเองค่ะ มาดูข่าวของชิบะอินุกันบ้างค่ะ ชิบะมองเห็นการเติบโตครั้งใหญ่ครั้งและอีกครั้งในครั้งต่อไปนะคะ ชิบะกำลังเตรียมพร้อมสำหรับเดือนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหากผลงานที่ผ่านมาสามารถคาดเดาได้ มีมคอยที่โดดเด่นมีความสามารถพิเศษในการเติบโตอย่างรวดเร็วในเดือนตุลาคมซึ่งท้าทายแนวโน้มของตลาดทั่วไปด้วยการนะคะมาถึงของ Uptober นะคะผู้ถือชิบะหวังว่าโทเค็นจะเกิดขึ้นซ้ำหรือเกินกว่าที่พุ่งสูง แปดร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วนะคะ การวิเคราะห์ของข้อมูลราคาที่สะสมของ CryptoRank นะคะ เผยรูปแบบที่สะดุดตาในการกลับมาของชิบะในเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด สกุลเงิน ตลกสร้างความตื่นตระหนกนะคะ ให้กับผู้แคลง คลางแคลง ใจเนื่องจากมูลค่าของชิบะเพิ่มขึ้นเกือบ สิบ เท่าในเดือนนะคะเดียวเทียบกับอัตราต่อรองทั้งหมดนะคะเดือนตุลาถัดมายังคงเพิ่มขึ้นอย่างน่าประทับใจถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าสกุลเงินดิจิทัลจะเย็นลงก็ ผลตอบแทนนะคะมัธยฐานในเดือนตุลาคม สอง ปีนั้นเกิน สอง สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่น่าทึ่งสำหรับชิบจากข้อมูลที่มีอยู่นั้นนะคะบดบังความคาดหวังอันสูงส่งอยู่แล้วเพราะว่าไตรมาสสุดท้ายมักจะเกิด นะมักจะเอื้ออำนวยต่อสกุลเงินดิจิตอลชิบะได้ ปรับปรุงภูมิปัญญาดั้งเดิมอย่างต่อเนื่องนะคะ ชิบะยังคงอยู่ในช่วงขาลงอย่างมาก แน่นอนว่าการเติบ การเดิมพันด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้น สี่ หลักอาจเป็นการมองโลกในแง่ดีมากเกินไปในสภาพของอากาศที่ตกต่ำในปัจจุบัน แต่ชิบะได้แสดงให้เห็น นะคะครั้งแล้วครั้งเล่าถึงความสามารถในการท้าทายนะคะแรงโน้มถ่วงในเวลาที่คาดไม่ถึงผลตอบแทนมั่นคงอีกเดือนหนึ่งอาจช่วยบรรเทาความเหนื่อยล้าให้กับนักลงทุนได้ นักวิเคราะห์บางคนแสดงข้อความที่ระมัดระวังมากขึ้นโดยโต้แย้งว่าข้อมูลที่นะคะจำกัดทำให้การคาดการณ์มีความเสี่ยงตัวอย่างสองเดือนอาจไม่ถือว่าเป็นแนวโน้มที่แท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสินทรัพย์ที่มีความผันผวนเช่นชิบะแต่ความผิดปกติในเดือนตุลาคมเหรียญนั้นยังยากที่จะมองข้ามเมื่อใกล้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะนี่ก็คือข่าวนี้ค่ะไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงชิบะผู้นำ Kusama นะคะชี้ให้เห็นถึงการปล่อย เอ็น เอฟ ที ที่เชื่อมโยงกับ Paris นะคะ Hilton นะคะ Kusama ค่ะชิบะนะคะฉายแสงสปอตไลท์ให้กับโทเค็นที่ไม่สามารถเข้าถึง เอ็น เอฟ ที ใหม่ที่เชื่อมโยงกับ Paris Hilton นะคะ ในโพสต์โซเชียลมีเดียล่าสุดที่ประดับด้วย อีโมจิดวงตาชิบะผู้นำคุซาม่าได้เน้นย้ำถึง การกรอบนะการ การ กรอบโทเค็นนะคะที่ไม่สามารถทดแทนได้ที่เกี่ยว นะคะ Paris Hilton นะคะ ก็คือข้อมูลนะคะมันล้อน เอ็น เอฟ ที เวอร์ชันใหม่ซึ่งมีชื่อว่า Mass อ่า อ่า Mer Mass Burn นะคะเป็นความร่วมมือระหว่างนะคะ Peach นะคะ Peach List Histo นะคะและก็ Ubis ซอฟนะคะและนะคะชารินะคะถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะคะเป็น คอลเลคชันประกอบด้วยสัตว์เลี้ยงนะคะก็เป็นการตลาดของชิบะก็แล้วกันนะ ชิบะก็มักจะมีการตลาดที่เก่ง มาข่าวนี้ต่อค่ะ ชิบะคาดว่าจะเพิ่มขึ้น เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเมื่อไหร่ล่ะที่มันจะขึ้นช่วงฤดูหนาวของการเข้ารับรับใน สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ยังไม่มีข้อมูล ทรัพย์สินเช่นได้รับการฟื้นฟูเล็กน้อยหลายครั้งอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนให้เป็นการชุมนุมที่เต็มเปี่ยวได้ปริมาณการซื้อขายที่และสภาพคล่องที่ไม่เพียงพอเป็นสาเหตุหลักของราคาที่ซบเซาอย่างไรก็ตามในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตลาดคริปโตนะคะก็มี ผู้ซื้อหลั่งไหลเข้ามาชิบะสามารถแข็งค่าขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ และได้ไต่ขึ้นตามอันดับนะคะบนส่วนหน้าของมูลค่าตลาดอย่างไรก็ตามในบทความนี้เรายังมุ่งเน้นไปที่แนวโน้มระยะยาวของชิบะ นี่ก็คือข่าวนี้ค่ะไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ข่าวนี้ค่ะนะคะก็ได้พูดถึงชิบะจับมือกับ แปด Idea เอ ไอ เตรียมเปิดตัวคอนะคะ Wallet นะคะผสมผสานระหว่าง Mincoin ดานะคะและ เอ ไอ ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเติบโต สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากชุมชนนะคะก็จะมีเหรียญน้องใหม่นะคะเข้ามาเปิดผ่านชิบะเลียมนะคะ ผู้ผลิตกระเป๋าเงินฮาร์ดแวร์ของสวิสเปิดเผยการออกแบบกระเป๋าเงินนะคะ บี เอ ดี ดอลลาร์การสงเคราะห์ Mincoin ดาว เอ ไอ ความคิดที่ไม่ดี เอ ไอ บรรลุ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งวันนะคะปริมาณการค้นหานะคะ บี เอ ดี นะคะ นะคะ บี เอ ดี นะคะดอลลาร์รายวันมีความ อ่ารายวันมีมากกว่าการสอบถามเกี่ยวกับ Ethereum นะคะสกุลเงินดิจิตอลที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ได้กลายเป็นเทรนด์ล่าสุดซึ่งเห็นได้ชัดจากคำถามที่ได้รับจากผู้รวบรวมราคาคริปโตชั้นนำนะคะวันนี้ค่ะ แบด ไอ ดี เอ ไอ นะคะพันธมิตรด้านปัญญาประดิษฐ์อย่างเป็นทางการของชิบะ ได้กลายเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่มีนะคะผู้ชมมากที่สุดเป็นอันดับที่สอง CoinMarketCap หลังจากที่ข่าวการเปิดตัวกระเป๋าเงินนะคะเย็นที่ใกล้จะเกิดขึ้นนะคะ ข่าวนะคะกระทิงนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ บี เอ ดี นะคะ ดอลลาร์ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ซื้อขายนะคะก็ก็เป็นเหรียญใหม่ก็แล้วกันนะคะเหรียญใหม่ที่น่าจะเข้ามาทำเป็นพันธมิตรกับชิบะนั่นเองนะคะ มาดูต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงหัวหน้านักพัฒนาบอกถึงความยุติธรรมเงียบๆนะคะ มาดูสักเล็กน้อยนะคะความยุติธรรมเขาสื่อถึงอะไร หลังจากช่วงเวลาแห่งความเงียบงัน Kusama หัวหน้าผู้พัฒนาของชิบะได้บอกเป็นในว่าเขาจะเริ่มมีปฏิกิริยากับชุมชนเร็วๆนี้ค่ะนะชุมชนชิบะ นะคะเต็มไปด้วยการคาดเดาหลังจากที่หัวหน้าผู้พัฒนาโครงการอย่าง Kusama ที่ไม่เปิดเผยตัวตนลดปฏิกิริยาของเขากับกองทัพชิบะให้เหลือน้อยที่สุดค่ะหนึ่งในโพสต์ล่าสุดของ Kusama บน X ค่ะ ชื่อเดิมคือทวิตย้อนหลังไปเมื่อต้นเดือนกันยาเมื่อหัวหน้านักพัฒนาได้ไต่ตองถึงความคืบหน้าของของชิบะเรียมค่ะ นอกจากนี้ในขณะที่ Kusama ค่อนข้างกระตือรือร้นในช่วงชิเทอร่าอ่าเทเลแกรมแต่ชุมชนก็ค่อนข้างนะคะมืดมนเกี่ยวกับความคืบหน้าของคุณสมบัติใหม่ที่เข้ามาในระบบนิเวศค่ะ อย่างไรก็ตาม Kusama กำลังจะยุติความเงียบงันตามการอัปเดตที่แชร์โดยลูซี่นะคะหัวหน้านักยุทธศาสตร์นะคะการตลาดนะคะชิบะคุซาม่านะคะยังให้คำมั่นว่าจะให้การสนับสนุนอย่างไม่เปลี่ยนแปลงโดยกล่าวพาดพิงถึงชิบะเวอร์คลอยอ่าเวอร์นะคะเพเพิลเวอร์ชันสองเพื่อเป็นหลักฐานว่าเขายังคงมุ่งมั่นต่ออนาคตของโครงการนะคะในขณะเดียวกันลูซี่บอกเป็นในว่าการของการกลับมาของนะคะอ่า Kusama นะคะอ่าหรือชาโตชิอาจเป็นจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้สนับสนุนนะคะมีสิ่งอื่นๆที่ตามมาสำหรับชิบะนะคะคือข่าวการกลับมามีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งของ Kusama กับชุมชนเกิดขึ้นภายในไม่กี่วันหลังจากสมาชิกของนะคะอ่าแรงเนอร์ชิบะบอกเป็นในว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับโครงการนะคะในบล็อกการพัฒนาดังกล่าวอาจมาในรูปของของคุณลักษณะที่จะทำให้ระบบนิเวศของชิบะเรียมน่าสนใจยิ่งขึ้นสำหรับนักลงทุนในสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมงานชิบะได้เปิดเผยการสร้างแอปชิบะคุมนะคะบริษัทสตาร์นะคะด้านการระบุตัวตนดิจิตอลชิบะเรียมนะคะ ไอ ดี ยังประกาศวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยนำโมเดลชิบะเว็บสามมาสู่ชุมชนชิบะเรียมอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญก็คือต้องทราบว่าชิบะเรียม ไอ ดี ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทีมชิบะนะคะพูดง่ายก็มีหลายโครงการก็นะคะใช้ชื่อชิบะนำนั่นเองก็อาจจะทำให้ชุมชนหรือนักลงทุนลงนักนักลงทุนเข้าใจผิดนะคะนะคะก็มีการแบ่งปันในทวิตนะว่าชิบะเรียม ไอ ดี ค่ะเขาใช้ว่าชิบะเรียมและตามด้วย ไอ ดี เป็นโปรเจกต์คนละโปรเจกต์กับชิบะเรียมธรรมดานะคะฉะนั้นเนี่ยชื่อมันคล้ายกันก็ต้องระมัดระวังนะคะถ้าเราจะไปซื้อเหรียญจะไปลงทุนค่ะชิบะก็มีการแบ่งปันว่าโครงการนี้มีมาเปิดนะคะมาเปิดที่บล็อกเชนชิบะจริงต่อ จะมีโปรเจกต์แยกออกไปไม่เกี่ยวกับชิบะนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องระวังนะคะ ถ้าเราจะลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับชิบะนะคะ ช่วงนี้มันจะมีชื่อชิบะ ชิบะไปหมดเลย และก็มาชิบะเรียมอีกนะคะ ก็ต้องระมัดระวังไปก็แล้วกัน ข่าวพันธมิตรชิบะกำลังจะมา ผู้สามารถต้องการยุติความเงียบเร็วๆนี้นะคะ อ่ะ ก็คล้ายๆข่าวเมื่อกี้นะคะ ท่ามกลางกระแสแห่งความคาดหวังชุมชนชิบะกำลังกลั้นหายใจร่วมกันขณะที่คุซามะหัวหน้าสถาปนิกที่อยู่ในเบื้องหลังชิบะ บอกใบ้ที่ทำลายความเงียบของเขาด้วยการพัฒนาจำนวนมากสำหรับโครงการชิบะ เขาแถลงคำแถลงนี้ขยายความคาดหวังสำหรับการเดทที่สำคัญที่อาจเกิดขึ้น ในข้อความที่ถ่ายทอดโดยสมาชิกในทีมลูซี่บนนะคะ Twitter Kusama เน้นย้ำถึงการสนับสนุนอย่างแน่นแน่วแน่ของเขาสำหรับชุมชนนะคะ โดยระบุว่าเราตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะสนับสนุนดังนั้นต้องใช้เวลาแค่นั้นเองแต่ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ความเงียบของฉันจะจบลงเร็วๆนี้ การประกาศครั้งนี้ได้กระตุ้นให้เกิดความคาดหวังและการตื่นเต้นมากขึ้นสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปสำหรับโครงการชิบะค่ะข่าวชิบะอินุที่มีศักยภาพโครงการชิบะเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันมากเมื่อเร็วๆนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงและประกาศล่าสุดเมื่อไม่กี่วันก่อนมีการเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นของบอนซึ่งเป็นโทเค็นแก๊สของชิบะเรียมกระบวนการที่เรียกว่ากระทิงทำให้นะคะมั่นใจได้ว่าบอนได้กลายเป็นการกระจายอำนาจอย่างสมบูรณ์แล้วดังนั้นจึงขจัดโอกาสสำหรับการเปลี่ยนแปลงหรือการจัดการในอนาคตโดยเจ้าของสัญญานะคะอ่ะนี่ก็คือข่าวของชิบะราคาชิบะทรงตัวนะคะยังไม่ได้พุ่งหรือไปไหนนะคะอ่ะเรามาปิดท้ายข่าวของนะคะ Baby Doge กันค่ะมีอะไรอัปเดตบ้างนะคะอ่ะ Baby Doge นะคะก็มีการแบ่งปันนะช่วงเจ็ดชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเขาพูดถึงนะคะตื่นเต้นที่จะประกาศนะคะนะคะ Dex Dex Check ไอ โอ นะคะรายงานนะคะฟาร์มที่ได้รับการสนับสนุนและการแลกเปลี่ยนสดนะคะก็คือน่าจะเป็นแพลตฟอร์มนะคะนะคะแพลตฟอร์มที่ปรับปรุงด้วย เอ ไอ นำเสนอการวิเคราะห์คริปโตที่ดำเนินการได้และนะคะบอร์ดโทโทรเลขนั่นเองนะคะอ่านี่ก็คือน่าจะเป็น Exchange นะคะเป็นแพลตฟอร์ม Exchange ค่ะที่เขาคงจะมีเหรียญ Luna อ่าชิบะอินุอยู่ด้วยนะคะและก็นะคะมีการแบ่งปันเรื่องของ เอ ไอ เข้าไปด้วยนั่นเองนะคะนี่ก็คือการอัปเดตนะคะเนื้อหาก็ไม่ได้เขียนชัดนะคะนี่ก็คือข่าวของนะคะอ่า Baby Doge พูดถึงกระดานเทรดนะคะก็มีการแบ่งปันให้มีระบบของ เอ ไอ เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะมาดูในเรื่องของการสรุป supply สักเล็กน้อยก็มีการสรุป supply นะคะก็มียอดที่มีการ burn การเผาเนี่ยสะสมอยู่ที่สองร้อยแปดนะคะประมาณสองร้อยแปดล้านล้านนะคะแต่เราต้องเข้าใจนะคะเหรียญ Baby Doge นะคะนะคะเผาไปสองร้อย สองร้อยแปดล้านล้านไม่ถือว่าเยอะนะเพราะเหรียญชิบะ ขออภัยเหรียญ Baby Doge เนี่ยมีเป็นหลักหมื่นล้านล้านค่ะหลักแสนล้านล้านถ้าจำไม่ผิดนะคะหลักแสนล้านล้านอ่ะถ้ามีเหรียญถึงหลักแสนล้านล้านการ burn มันก็ไม่ถือถือว่าเยอะนะ อ่ะนี่ก็คือสำหรับข่าวสารของชิป อ่าของ Baby Doge ขออภัยนะคะก็สุดท้ายนะคะในเรื่องของการยอดสะสมยอด burn ก็แล้ว สำหรับคลิปในวันนี้คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะถ้าสะกดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะคะคลิปนี้เดี๋ยวดิฉันจะปิดท้ายด้วยคำเตือนนะคะวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปด้วยนะคะและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะดิฉันเข้าไปคอมเมนต์ช้าตอบช้าก็ต้องขออภัยนะคะเพราะส่วนใหญ่ดิฉันจะมาอ่านข่าวดึกนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆไว้ล่วงหน้าเลยนะคะทุกคอมเมนต์เลยนะคะใครคอมเมนต์ดิฉันรับรู้หมดนะคะวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ